คันให้เลือกคบแฟนได้หนึ่งคนระหว่างคนขี้หึงกับคนมักเอาแต่ใจเจ้าสิเลือกผู้ใด คันให้เลือกคบแฟนได้หนึ่งคนระหว่างคนขี้หึงกับคนมักเอาแต่ใจเจ้าสิเลือกผู้ใด
คนขี้หึง คนขี้หึงคือกัน
คนเอาแต่ใจ
อ่า
คนขี้หึง
คนเอาแต่ใจ
อ่า
เอาแต่ใจ ขี้หึง
อ่า
เลือกคนขี้หึงก็ได้ซะเพราะว่าอย่างน้อยเขาเจ้ายังหึงยังห่วงยังคิดฮอดหาเขาอะนะ
คนขี้หึง
เช่นกัน
คนขี้หึงคนเอาแต่ใจเอ่อคนขี้หึง คนขี้หึงมักคนขี้หึงมักคนขี้หึง คนขี้หึง
มักคนขี้หึงหมดเลย
อ่าในมุมของน้องเดินน้องจะขอเลือกคนอันขี้หึง
น้องก็เลือกคนขี้หึง
คนเอาแต่ใจเนาะเอาแต่ใจกันขี้หึง
แล้วคนขี้หึงดีกว่าคนมักเอาแต่ใจจังใด
บ่มักคนเอาแต่ใจเพราะว่าเบิ่งเห็นกระโตนั่น
คนขี้หึงรู้สึกว่ากระเจ้าสิเอาใจเฮาหลายกว่า
แมนบอบ่แมนหึงไปเรื่อยหว่า
คนขี้หึงมันจะแสดงออกว่าเขาเจ้าหักเฮา
มันรู้สึกว่าเขางามนะ คนที่เอาแต่ใจเขากะเมื่อยง้อเมื่อยอย่างนะ
เวลาที่เขาเจ้าหึงเฮามันน่าหักดี
แล้วเขาจะได้หึงคืนบอก
นั่นอย่างบ่ฮู้พูดเป็นมัก
ในมุมมองของน้องเด้อสมมุติว่าเขาไปอ่านเฮ็ดนี่กับเจ้าหึงเฮาและหึงแบบมีเพศมีผลแม่นบ่และคนเอาแต่ใจก็คือกับเจ้าแบบเฮาเฮ็ดให้เราบ่ได้แม่นบ่แล้วก็สิเอานั่นเอานี่แบบคล้ายๆคือ feel เด็กน้อยนะ
เออ
ความรักเฮาเฮาใน feel ผู้ใหญ่หลายก้อนนะ
อ่า
feel แบบหึงซื่อๆแต่ไม่ได้ว่าสิหึงหลายอะนะ
เออหึงในความรอของเขา
จะรู้สึกบ่คันเอาแต่ใจมันกะเขาบ่ได้เอาแต่ใจแต่เฮา
เออ
มีคนอื่นก็มีขี้หึงมันกะหึงเฮาคนเดียวนะ
ขิงไป
เป็นห่วงเฮาตลอดแบบถึงเวลาเขาไปอยู่ไกลคนอื่นเรารู้สึกว่ากระเจ้าแบบใส่ใจเป็นห่วงเฮา
เออแปลว่าเจ้าเป็นคนขี้หึงเป็นบอเอา
เขารู้สึกอบอุ่นที่กระเจ้าหึงเขา
รู้สึกฉันสวย
ผู้หญิงแบบมักไปลิงกับหมู่ผู้ชายหลายๆคนเขากับบ่มักแม่อย่างนั้นนะ
ส่วนตัวเป็นคนขี้หึงพร้อม
แม่เป็นคนขี้หึงเป็นหมู่กะยากับบ่อยากให้ไกล
เออ
เขายังหัวเขาเจ้าอย่างหักเขายังแคร์เขาอยู่แต่ว่าเอาแต่ใจไล่กันไปเหมือนกันน่ารำคาญ
เออ
บางครั้งก็แบบโง่ได้อย่างที่นะแต่บ่คือแบบคนเอาใจเขาบ่ค่อยมีเวลาเนี่ยสินะเลยบ่ฮู้ว่าสิเอาใจจังใด
แรกผู้หนึ่ง
เช่นกันเลย
แล้วเป็นหยังคือว่ามักพ้นมักเอาแต่ใจ
ก็บ่ฮู้เด้มีเลือกสองอันก็เลือกอันนึงแล้วเด้
ขี้หึงเวลาแบบเขาอยู่น้ำมูกับบ่ได้อย่างไรหนึ่งก็หึง
ย่านใกล้หมู่ผู้ชายบ่ได้แม่นบ่
ใกล้หนึ่งก็หึง
เขาหักมั้งเขาจึงหึงน่ะ
ก็หึงโพสนะ
ก็ดีก็เลยเนาะเพราะหน้าหักเลยมีคนมามาแต่ใจเขาสินะ
พี่โบ๊ท
ขี้หึงมันดีปานใดเวลาเขาอยู่กับหมู่สิมาหึงกับเฮาสิโอ้มันก็บ่แม่นเรื่อง
เออเอออยู่
แก้ผู้หญิงไม่ได้เฮาน่ะ
มีหยังขิงกลับบ่
เขาหึงกันย้อนหยังอ่ะเขาหล่อตัวละเขาหล่อตัวละ
เออ
เขาบ่อยากให้เขาใกล้ผู้สาวแบบย่านเขามาติดเขาสินะ
เออเออ
ก็บ่ได้รอขนาดนั้นดอก
อย่างน้อยก็เจ้าก็รู้สิ่งที่ก็เจ้าต้องการเอาความรู้สึกตัวเองมาเว้าก่อนแล้วเขาก็จึงจะได้รู้สึกของกับเจ้าแล้วเขาก็สิเข้าใจนะ
เออเขาเป็นคนมักใส่ใจ
แม่น
เฮาเป็นคนแบบมักเอาใจอยู่แล้วกะบ่เป็นหยัง
มักเอาใจเขามาใส่ใจเขา
แม่น
เขาจะไม่ได้ขี้หึงเฮาในช่วงเวลาที่ว่าเฮาไปนั่นไปนี่กับหมู่
อืมแปลว่าหมู่ผู้ซ้ายหลาย
อาจจะมีส่วน
เออเขาก็ต้องหึงเนาะเขางามดิ เขาหน้าตาดีเด้เขาก็ต้องเอาคนแบบ
บ่ดอกหน้าตาธรรมดาดอกแต่ว่าลีลาเด็ดมาสั่น
โอเคจังไหนต้องขอขอบใจไอ้วินหลายๆที่มาม่วนนำกัน
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ